ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาวัดพระอาจารย์ตรงนะครับ มาตามตัวเลขเพิ่น เพิ่นปล่อยเฮือยัง หรือว่าจังใดเพิ่นฝันดีบ่เฮือจังใดก็มาเบิ่งนำกันเนาะครับ เอาครับตามพงษ์พารวยครับว่าพระอาจารย์เพิ่นสิได้ตัวเลขแน่ครับ
การครับพระอาจารย์
นมัสการครับอาจารย์ครับ
นมัสการครับพระอาจารย์
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อ
โอ้มาตามแนวทางครับ
แนวทางของวัดงวดสิบหกพฤษภาเนาะ
ครับ โอ้งวดวังหันเนาะ
เป็นไดงานบ่
ครับบอกว่าให้เอาเก้าใส่เลยรับผู้ใดมักเลขสามตัววะตี
ครับ ฉะนั้นเอาใส่ทั้งสี่สี่หาง
ครับ บัดนี้เอาใส่แล้วเพิ่นก็มาตัดไอ้สองตัวน้ำตี
ครับ
โอ้
เป็นเป็นยังยังดวงเพิ่นอยู่ดอก
โอ้ผู้ ครับ คือว่าน่ะเนาะอาจารย์เนาะอัน
อืม
ดวงไผดวงมันเนาะ
ครับเอาลืม
บัดบัดเพิ่นสิถูกนะบอกให้เอาเก้าใส่เพิ่นก็เอา เก้าใส่หลักร้อยเอาไปก็ยังไปตัดเลนสองตัวก็ยังเข่า
งาน
โอ้ยแต่ว่า <laughs> ผมนี่คือสิเอาบ่เป็นดอกเด้อ
งานดวงเพิ่นดอกพ่อ
ครับ โอ้แต่ว่า สองกะไขมาหลายคูอยู่เนาะติดสองแหม่เลขติดสองแหม่
งาน
ครับบัดนี้งวดไม่เพียงไรครับคำนวณเราไปเนาะครับ
ครับก็นวลให้วันนึงนี่พ่อแต่ว่านั่นลูกก็โยมพ่อมันมาเอาไปแล้วล่ะแต่เพิ่นเอาใบที่ว่าลูกคำนวณ
ครับ
ไปนำลูกก็ได้คำนวณใหม่
โอ้
คำนวณใหม่ก็ตัวเก่านั่นแหละ
ครับ
ตัวที่ว่าคำนวณนั่นแหละ ของงวดนี้
ครับผม
ของงวดสิบหกพฤษภาคำนวณให้
โอ้นี่สิบหกพฤษภา
ร้อนๆเลย
โอ้เดี๋ยวได้หาแนวทับไปก่อนเด้อบาน นะครับ นี่เป็นไร
อ๋อ เห็นบ่ล่ะพ่อที่บ่เห็นอ๋อ
อ๋อได้อยู่
ครับ
นี่กะ
อืม
งวดวันที่สิบหกพฤษภา
ครับ
กับย่างละอ่า สี่คูคือเก่านะครับเนาะทั้งบนทั้งล่าง
ครับงานพ่อสี่คู่คือเรา บนสี่คู่ล่างสี่คู่
ว่าได้
เอาได้ได้อยู่ดอกเนาะ แต่มัก
ครับ
เอ่อสามตัวเอาแปดใส่พอ
หลักร้อยนี่อ่าตัวที่สามนะครับให้จับแปดเป็นปะ
งานครับเอ่อเอาใส่ที่ที่คู่บน
ครับผม เอาใส่ชุดชุดนี้ป่ะครับ
ชุดที่คู่บนนะพ่อ
สู อ่าสี่คู่บนเนาะ
ครับ
กสิมีสามห้าสามเจ็ดห้าห้าห้าเจ็ด
ครับ
นะครับชุดบนเนาะถ้าผู้ใดมักสามตัวก็ให้จับแปดใส่
ครับ
ครับผมส่วนล่างก็สิมี สี่สอง สองสอง สี่ศูนย์ เอาสี่สองมันก็มีสองคู่ครับ
อืม สี่ศูนย์สองสองเดี๋ยวนะพ่อ
อื ม
หกหกหกสอง โอ้ สองศูนย์พอสองศูนย์
สองศูนย์ป่ะครับ
เนี่ยเขียนให้ลูกไม่เนี่ย
โอ้ นี่บ่
ครับ
ตัวนี้เป็นสองศูนย์เนาะ
เนี่ยโอ้ย
อ๋อ
ล่างผม
อ๋อ
ลูกก็ลืมเบิ่ง
ครับผม
ครับสองศูนย์พอ
ครับ ครับในส่วนของล่างมีสี่สอง สองสอง สี่ศูนย์ ครับแล้วก็สองศูนย์ สี่หางคือกัน โอ้สี่สองนี่เลขตัวเก่าเนาะ
แม่น
ครับเลขตัวเก่างวดวังหัน
แต่มันมาล่าง
ครับ
งวดนี้
งวดนี้มีโอกาสที่สี่สิมาทั้งล่างมันบอกครับสี่กับสองนี่
แม่น
ติดสองอยู่สามหางติด ติดสองสามหางอันนี้สี่ศูนย์อ๋อ
เลข เลขวันจันทร์นี่เลขวันจันทร์นี่ให้ติดแปดติดแปดกับติดสี่ไว้พอ
วันจันทร์เป็นบ่ครับ
ครับ เลขวันจันทร์ถ้ามักวิ่งก็ให้วิ่งสี่วิ่งแปดไว้
ครับ ครับถ้าวิ่งเนี่ยคือวิ่งสี่กับวิ่งแปดนะครับ
ครับ
อ๋อถ้าวิ่งนี่สี่กับแปดนะ
มักวิ่ง
ตัวนี้มีเอ่อตัวใดมักเป็นพิเศษบ่ครับใน สี่หางบนสี่หางล่าง
ที่ลูกมากนี่ก็มีหาเจ็ดนะพ่อ
ห้าเจ็ด
หาเจ็ดสามหา
ผมวงไว้จักหน่อย
ครับ
อ่ะขีดขีดก็ได้ ห้าเจ็ดสามห้าขีดไว้ สามห้ากับห้าเจ็ดดิ
อืม
อืม
แปด แปดสามห้าหรือแปด หรือห้าเจ็ดแปดหรือแปดห้าเจ็ด
ครับ
โอ้งาม
ก็ซับกันไปซับกันมาเนาะ
ครับงามงาม
อืม เอานี่ก็เป็นสูตรเลขคำนวณครับแล้ว งวดนี้ได้สีได้เฮ็ดขันบ่ครับ
ครั้งนี้วันพระตรงกับวันไหนบ่ลูกก็ลืมเบิ่ง
วันพระบ่
แม่นวันพระ
อ๋อ แต่ว่าต้องเฮ็ดขันคือต้องเฮ็ดวันพระ
ครับวันพระ
ครับเฮ็ดวันพระเท่านั้นเนาะ
ครับ วันพระพระน้อยพระใหญ่ก็ได้
ครับ
วันพระ
ครับแล้วน้ำมนต์ยังเหลืออยู่บ่ครับเดี๋ยวนี้ที่
ยังบ่น้ำมนต์โยมแม่เพิ่นก็มาให้จากเอ่อที่ว่าเอ่อ ตากเอ้ยหยังก่อนน้ำน้ำตาโขง
ครับผม
สะดือโขงนั่นแหละพ่อ
อ๋อยังเหลืออยู่เนาะ
ครับยังเหลืออยู่
อ๋อก็แสดงว่าถ้าเป็นช่วงวันพระเอ่ออาจารย์ก็สิ จังค่อยสิเฮ็ดได้
ครับ แม่น
ครับผมก็แสดงว่างวดนี้ก็ สิมีข่าวดีอยู่ตัวสั่นฟังบ่
เอ่อปฏิทิน มีแต่ปฏิทินเก่าพร้อมแหม
<laughs> มา
ลูกก็ลืมเอ่อเบิ่งปฏิทินว่า เพราะว่าต้องเฮ็ดวันพระถ้าวันพระนั่นมันนั่นก่อนเลขจะออกนี่ลูกก็เฮ็ดได้อยู่
ครับ
เพราะว่าเหรียญอิหยังก็มีอยู่เหรียญโยมแม่เพิ่นก็มาให้อยู่
ครับ
ครับ
ต้องเป็นแปด แปดค่ำก็ได้สิบสี่สิบห้าค่ำก็ได้แม่นบ่ครับขอแค่เป็นวันพระ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อโอ้แสดงว่าสิ่งจะท่านอยู่หรอกน่าจะเป็น เสาร์อาทิตย์จันทร์น่าจะเป็นอยู่ช่วงนี้นะคิดว่าถ้าเป็นวันช่วงวันพระครับ
ครับ อืม ครับ
ก็แสดงว่าใกล้แล้วครับผมเอาก็สิมีข่าวดีมาฝาก เอฟ ซี อยู่ดอกครับว่าซั่น
สิบห้าว่าสิบห้า
ครับ
สิบห้าเป็นวันพระ
วันที่สิบห้าบ่
ครับ
ก่อนหวยออกมื้อนึง
แม่นก็สิทันทันอยู่ถ้า
อ๋อ ครับ
ถ้าสิเฮ็ดลูกก็เฮ็ดได้อยู่
ครับผม อืม ช่วงนี้เราช่วงนี้ไม่มีอาจารย์ ฝันแน่บ่ครับช่วงนี้
บ่ว่าว่าฝันยากลูกเป็นที่ว่าพระฝันยากอยู่
ฝันยากดี
ครับแต่ละงวดนี่ บ่ค่อยฝันบ่ถ้าฝันนี่ก็ฝันนี่ก็ตีเป็นเป็นเลขได้เลยถ้าถ้ามักเลข
ครับ ครับ
ตีเป็นเลขเป็นเบอร์ได้เลย แต่
อ๋อ
มันบ่ค่อยฝันไง
คือโดยปกติเนี่ยสิบ่ฝันแต่ว่าถ้าฝันนี่ส่วนมากก็สิคิ้วสิเข้าจังซี่บ่ครับ
ครับ ครับแม่น
อ๋อ
เพราะว่าฝันงวดใดเอ่อโยมเว้าโยมเพิ่นฟังหรือเพิ่นตีมันก็แม่นโลด
ครับ ครับ
มันก็ตีบ่ยากจังซี่บางเที่ย
ปกติเนี่ยสิบ่ฝันแต่ว่าถ้าฝันนี่ส่วนมากก็สิคิ้วสิเข้าจังซี่บ่ครับ
ครับ ครับแม่น
อ๋อ
เพราะว่าฝันงวดใดเอ่อโยมเว้าโยมเพิ่นฟังหรือเพิ่นตีมันก็แม่นโลด
ครับ ครับ
มันก็ตีบ่ยากจังซี่บางเที่ยก็ฝันว่า เห็นเป็นตัวเลขหรือเพิ่นฮ้องมาบอกจังซี่
ครับ
เพิ่นก็ตีเพิ่นก็ถูกจังซี่นะ
ครับ
แต่มันบ่ค่อยฝันจังซี่ว่า
อืม
ที่ว่าฝันยาก
โอเคนะ เอาอยู่แล้ว <laughs> เอาเบิ่งอันนี้ชัดเจน
ครับ
เดี๋ยวสิได้พบอยู่ อันนี้ครับ นี่นะ วันพระเดี๋ยวผมมึงปฏิทินแป๊บนึง ถ้าเป็นวันพระนี่
ถ้าให้เพิ่นแต่งขันให้ลูกจึงจะเฮ็ดได้ เพราะว่าแต่งเองบ่ได้ว่า
โอ้ขันนี่บ่ครับ
แม่นขันคู่ ขันคู่ขัน
อืม
เอ่อจะเฮ็ดขันจะเฮ็ดเอ่อน้ำตาเทียนนี่ต้องมีขันเพราะว่าขันคู่
ครับ
ขันคู่ก็สิมีหลายๆอย่าง
ครับผม
มีน้ำอบมี ขันห้าขันแปดขันหมากเบน
อืม
ธูปเทียนหลายอย่าง
ครับ
แล้วก็มีเงินเก่า
ครับ
เงินเก่าพร้อมจะเป็นเงิน
เงินเก่านำติ
ครับเงินเก่า เงินสมัยเก่าเงินห้างเงิน
ครับ
เงินนั่นนั่นอ่าสร้างสามเศียรหรือเงินของล่อหาก็ได้
ครับ ครับ
หรือเงินบาทเก่าก็ได้
เอ้เงินเงินห้างเงินนี่เฮาเอา
เป็นของเก่า
เฮ็ดได้หลายเทื่อบ่ครับเงินอันหนึง
เอ่อก็ได้หลายเที่ยแต่ต้องต้องเว้นในจักหน่อย
ครับเว้นงวดจังซี่บ่ครับเว้นไป
ก็ อ่าเว้นเว้นจักสองงวดสามงวดจังซี้ค่อยค่อยเอามาเฮ็ดใหม่
ระยะ ครับ
อ่าเฮ็ดต่อต่อต่อเลยนี่มันมันจะบ่ค่อยคิวปานใด
ถ้าเฮ็ดต่อๆบ่ค่อยคิวแม่นบ่ครับต้องเว้น
แม่นก็ก็คือจั่งก็คือจั่งคนนี่ล่ะพ่อ
ครับ
ไม่ว่ามันเฮ็ดงานอ่าทุกมื้อทุกมื้อหรือใช้กำลังหลายต่อๆกันเนี่ยมันก็สิอ่อนกำลังหรือหมดกำลังก็เหมือน
ครับ อ๋อ
ก็เหมือนก็เหมือนที่ว่าเหรียญนั่นน่ะ
ครับ
เหรียญนี่เพราะว่าเป็นหยังต้องเอาเหรียญเก่าเพิ่นก็สิมีพุทธคุณหรืออันนั้นของเพิ่นอยู่แล้ว เหรียญสมัยเก่าบ่คือทุกมื้อนี้เด้เพราะเหรียญ
อ๋อ ครับ
ในการเงินห้างเงินหยังสมัยเก่ามันสิเป็นราคาหรือเป็นของที่ว่าหายาก
ครับ
มีก็สะสมไว้ก็สิ
อื
ให้ลูกให้หลานเบิ่งข้างหน้า
ม ครับผม อ๋อเอาแต่เดี๋ยวก็ รอฟังข่าวดีเนาะครับเนาะก็ลองเบิ่งถ้าเกิดว่าสมมุติโยมแม่เพิ่นว่างเพิ่นเฮ็ดขันให้ได้ก็จังค่อยสิ
เงินโยมเพิ่นก็มาให้ลูกแล้วล่ะ
ครับ
เงินเก่ามาให้ไว้ไว้ลูกสวดหลายหลายมื้อแล้วล่ะ
ครับผม
คันเพิ่นแต่งขันให้ลูกก็สิได้เฮ็ด
ครับ
ก็สิเอาน้ำตาโขงนั่นล่ะเฮ็ด
ครับ
น้ำตาโขง ผสมผสมน้ำน้ำธรรมดานี่ก็ได้อยู่
ครับ
เพราะว่าถ้าสิเอาน้ำตาโขงเลยมันบ่พอ
อืม
มันกดน้อยๆนึง
ครับ
ต้องเอาผสม
แล้วก็เอามาผสม
ครับผสมน้ำอันนั้นน้ำที่ว่านั่นเอามาจากวัดคำชนเพราะว่าลูกเฮ็ดการน้ำมนต์นี่บ่ได้เอาน้ำกินหรือน้ำดื่มธรรมดาเฮ็ดครับว่า
อ๋อ ครับ อ๋อ
หรือไปเอาไปเอาคือจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
ที่ว่ามาเฮ็ดของแต่ละเทื่อ จะบ่ได้เอาน้ำธรรมดาเฮ็ด
ครับ
คือน้ำมนต์ให้ญาติโยมจังซี่ก็สิบ่เอาน้ำธรรมดาก็สิเอา
ครับ
น้ำที่ว่าเอามาจากคำชะโนดสองนั่นแหละ
ครับ ครับ
ที่ว่าวัดคำชนนั่น
วัดคำชนเนาะ
ครับ
อ๋อ
โยมเพิ่นไปเอาตุกติกติกเป็นร่อนมาให้มาไว้
ครับ
ครับพี่น้องก็คือสิได้เบิ่งชมกันนะครับส่วนตัวเลขพระอาจารย์ตรงเพิ่นก็ลงมาให้แล้วครับ บ่กี่หางนะครับไปลองเสียงมือนะครับเด้อฟันดีกับฟันบ่ดีกับพันไป ครับกับขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงก่อนครับเอาไว้คลิปหน้าพบกัน